กราบสวัสดีครับ ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง KP Channel นะครับ วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ ผมก็จะพาคุณแฟนมาวัดทำบุญนะครับ วันนี้ นี่ จริงๆแล้ววันนี้เธอทำงานนะ แต่ว่าเธอโดดงานมาเนี่ย
ไม่ได้โด
ดูสีหน้าคน
ด
ผมเองก็เพิ่งจะออกกะมาเนี่ยยังไม่นอนเลย เฟซมาหาแต่เช้าเลย ไปทำบุญกันวันนี้
ใครชวน
ทำบุญกัน
ใครชวนเมื่อวานใครชวน
โอ้โห คือแบบ เราก็ทำงานอยู่นะ เราเลิกงานกะว่ากลับมาอาบน้ำนอนเลยที่ไหนได้ ต้องพาเธอ มาวัดทำบุญอีก เราก็ต้องทำ ตามใจนางหน่อย
แต่วันนี้วันมาฆบูชาวันพระใหญ่
อะไรนะ
มี20ไหม
มีอยู่
วันนี้ทางวัดเขาตะแบกจะมีพิธีเวียนเทียนนะครับท่านใดจะร่วม นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพกันก่อนนะครับมารอพระแล้วก็รอร่วมกันนะครับ
ไปตามโค้งเลยจ้ะอยู่ฝั่งเดียวกับสนามหญ้านะสุดศาลาด้านในเลยนะคะขวามือนะ
เราจะรอครั้งสำคัญที่สุดครั้งใหญ่ที่ใหญ่สุดในวันที่อาทิตย์ที่ 28 กุมภาพันธ์ที่กระทรวงสาธารณสุข
ฮะ
เดินทางไหนทางนู้น
จากรัฐบาลนะครับ
เดินทางนี้ก็ได้
เป็นการจาปีนะครับเราอยู่ใช้ชีวิต
ออกหรือออกนี่
มีนอร์มอนนะครับก็ต้องรับ
ออกตู้นี้ก็ได้ ดอกไม้ ดอกไม้ธูปเทียน
มาแล้วก็ป้องกันเรือตัวเองก่อนนะครับปลอดภัย
หลังจากที่เราไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะมาหาอะไรกินก่อนครับ เติมกำลังก่อนครับ เช้ามาไม่กินอะไรเลย เดี๋ยวไม่มีแรงขึ้นเขาข้างบน นี่ข้างบนที่เราจะขึ้นไป นี่ตรงนั้นครับตรงสะพานกระจกอะคราวที่แล้วมาก็รอบหนึ่งแล้วไม่ได้ขึ้นเพราะเขาปิด เดี๋ยวหากินก่อนครับ นี่ครับนี่ครับ จุดที่เราจะขึ้นไปข้างบนกันสะพานสกายวอล์คครับ นี่ นี่
รีบมาแล้ว
<sighs> แดดร้อนมากอะ อะไรคุณทำอะไร
หาที่ผูกไว้ไง
หาอะไร โอ้หาไม่เจอหรอก
เออ
เยอะอยู่นะ
อันบนน่ะ
มันเยอะอยู่นะ ตอนนี้เธอก็กำลังหาริบบิ้นที่ผูกไว้เมื่อคราวที่แล้ว มันหลายที่อะตรงไหนก็ไม่รู้
ตรงนี้แต่ชื่อมันจางไปแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
แน่ใจ
หรือว่าตรง
ความจำดีขนาดนั้นเชียว
ถ้าเป็นสีน้ำเงินอ่ะมีคนผูกอ่ะ
ก็มีตั้งหลายเสาอะดูเสาอื่นก็มีเนี่ย
แต่ชื่อมันจางไปแล้ว
อะไร
แต่ชื่อมันจางไปแล้วอ่ะ
เออ หาไม่เจอไปแล้วเดินเดิน ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงตีนเขาแล้วครับ คราวที่แล้วที่เรามาก็นี่ ขึ้นทางนี้ครับทางบันไดทางตรง ทางตรงครับทางตรงนึกว่าทางลัดที่ไหนได้ชันมากๆอ่ะ ถึงกับต้องจูงอ่ะต้องดันขึ้นอ่ะคนเนี้ยนั่งหอบทุกชั้นอ่ะ เดินไปหอบไปอ่ะ แต่งวดนี้เราจะไปทางซ้ายนะครับทางเรียบๆถึงจะอ้อมนิดหน่อยก็ไปกันทางเรียบๆ <sighs> ไปทางนี้ดีกว่า ยอมอ้อมๆแต่ว่าเธอเรียบๆสบายๆหน่อย คราวที่แล้วเข็ดกับทางนี้
ไหน
ดูเนาะ เอาเซ อะไรขึ้นไม่ขึ้นจะที เอา ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บ๊ายบายด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว มาเร็ว
เหนื่อยจริง มีบันไดอีก โอ้ my god อะไรเนี่ย มาที่นี่บ่งบอกถึงความแก่ค่ะ โอ้ my god เหนื่อยมาก ถึงนู่นแล้วค่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลข ยอมแพ้ยอมแพ้ ยอมแพ้จริงๆ
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วครับ ตอนนี้ดูสภาพคนที่ขึ้นมา หอบเหงื่อแตกเลย <laughs> ข้างบน อ๋อ นี่ก็เป็นโบสถ์ที่ไหว้พระอีกทีหนึ่ง บนเขา อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกไว้ที่เป็นทางบันไดขึ้นมา ดูครับ มีคนขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คราวที่แล้วผมขึ้นมาทางนี้แหละ เข็ดเลย บันไดชันมาก สูงนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลย อันนี้ก็จะเป็นทางที่จะลงไป สะพานกระจกไปทางนี้ครับ ลงไปข้างล่างอีก ลงอีกแล้วเหรอ ไหนก็มาแล้วต้องลงไปให้ได้เลย
6326
ตอนนี้เราก็มาถึงที่จำหน่ายตั๋วแล้วครับ ดูครับดู คนรอคิวขึ้นสะพานกระจกเยอะมาก โอ้เพียบเลย สงสัยจะไม่ได้ขึ้นนั่นแหละ คนเยอะมาก อันนี้คือคนที่ยังไม่ได้ขึ้นนะครับก็คือซื้อตั๋วแล้วรอคิวขึ้น โอ้โห
นับจากตรงนู้น400 1,000คิวเริ่มใหม่อันนี้20กว่า400
เอาเลยเท่าไหร่นะ
อีก 400คน
อีก400คิว
500คิวอะ
500คิว คงไม่ทันแล้วแหละ เอาไว้คราวหน้าเนาะ
คนเยอะ
เยอะจัดเยอะมากอ่ะ
วันหยุดไง
อืม เอออดเลยอุตส่าห์ขึ้นมาถึงแล้ว วันหน้าเนาะวันหน้าค่อยมาเนาะ <laughs> ไปกลับเถอะ ไว้คราวหน้าค่อยมาใหม่ ดู คนเยอะมากอ่ะ
กินชานม กินชานมไข่มุก
อะไรนะ
กินชานม
ที่ไหน
กินคองฮิว
กินคองฮิล โอเค โอเคโอเค
เสียพลังงานไปเยอะต้องกินชานม
อ๋อเสียพลังงานมาเยอะใช่ไหมต้องกินชานม <laughs> ตั้งใจจะกินอยู่แล้วดิชานมอ่ะ
อยากกิน
โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปต่อที่ King Kong Hill กันนะครับ มีคนอยากกินชานม
ชานม
ไปกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ King Kong Hill นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชม บรรยากาศรอบๆกันว่าเป็นยังไงบ้างดูกันเลย นี่ครับ มีคนอยากจะกินแต่ว่ายังแกะไม่ได้เลยดู
ได้แล้ว
นี่
ได้แล้ว
กว่าจะแกะได้อะไร
<laughs>
ชาไทย มีความสุข ตอนนี้เราก็มาต่อกันที่สะพานใหม่ครับนี่มารวมกับกลุ่มครับทีมงานล้อทอง นี่ อันนี้จูนจูน MT07 ครับ MT07 ของน้องจูนจูนนี่ กำลังทำไฟกันอยู่เลยนี่
มาเปลี่ยนหลอดไฟใกล้ไกล
เป็นไฟไกลมากเลยเพิ่งเลิกงานมาด้วยดู นี่หวานแหววหวานแหวว อันนี้บุญมีครับ
มันเหลือสองตัว
นี่ มาแจกเสื้อด้วยนี่มาแจกเสื้อด้วย อันนี้เลยครับเลยมาจากกรุงเทพ
ครับ มาจากปทุม
มาเพื่อรับเสื้อโดยเฉพาะเลยนี่ดูเสื้อดูเสื้อทีมงาน
แกะ
เสื้อชุดใหม่รุ่นใหม่
เก็บจุกก่อน เนี่ยเก็บจุกก่อนเวลาไป
นี่แต่ละ คนนี่ R15 นี่
ท่าไหร่บาง ไม่เพราะว่า
ซูซูกิก็มีนี่ CBR 650ครับนี่
อันหนึ่งโชว์เสื้อหน่อยไปไหนแล้ว
น้องหนูแดง
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้ CB 650ของพี่ไม้ อันนี้อาสาผมเองครับ นี่แล้วก็นะครับผมนี่เสื้อกลุ่ม ไม่เห็นอ่ะดูเดี๋ยวดูก่อนนี่เสื้อกลุ่มครับเสื้อกลุ่มทีมงานล้อทอง นี่ ทีมงานล้อทองรุ่น
รุ่นอะไรครับ
2021 ปีที่ 3 รุ่นที่ 6 ครับนี่ เดินทางไกลเพื่อรับเสื้อโดยเฉพาะเลย
มารับเสื้อโดยเฉพาะครับ
R15 207
เออ
หลังบ้านมันเราเล็กจังวะ
คนละ
แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ